มาเด้อครับพี่น้องวันที่ 15 ถึง 21 มีนา 2566 มหกรรมสินค้าผู้บริโภคออนทัวร์ ช็อปฟินกินเที่ยว สนุกกับเครื่องเล่นชิงช้าสวรรค์เลือกซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค ราคาสินค้าโอท็อป และร้านอาหารกว่าร้อยร้านค้า สวนรัชดานุสรณ์ครับเมืองขอนแก่น เริ่มมื้ออื่น 15 สินค้ากำลังมาลงครับ นี่นะมีเยอะแยะครับ ร้านค้ากำลังมา สวนรัชดานุสรณ์อำเภอเมืองขอนแก่น ร้านค้ากำลังมานะครับ อาหารมากมาย มื้ออื่นเปิดเริ่ม 10 โมง นี่ครับตรงข้ามเฮียนโบราณขอนแก่น ศาลากลางจังหวัดขอนแก่นนี่ครับ แวะมาหาซื้อกับข้าวกัน อยู่โซนนี้นะครับ เปิดงานพรุ่งนี้วันที่ 15 มาเที่ยว กันเด้อพี่น้องเอ้ย ติดตามได้ที่ช่อง YouTube ธนกร ลูกชายยายเสี่ยนนะครับ มีข้อมูลข่าวสารก็ จะมาลงในช่อง YouTube ให้แฟนคลับได้ติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆ ที่ไปพบเจอ ฝากติดตามด้วยนะครับ